ตัวอะไรวะ เฮ้ยเอ็กคอร์
เฮ้ย ซูโดคุ ตาย จบเกม game over EN เครดิต
นี่มึงฆ่าเพื่อนตัวเองไหม นี่เราสองคน
ทางนี้คุณครูเข้ามาตามแล้วหนีแล้ว
คุณครูมาตามแล้วเร็วเร็วเก็บของแป๊บ
คุณครูใจเย็นดิ
พอดีเงินมีค่ากว่า อิสรภาพของพวกเราอ่ะ
Open fire
ใช้ โอเพนนี่ไงตาย
แกจัด
เอ็กคอร์สแล้วเอ็กคอร์สเอ็กคอร์สเอ็กคอร์ส
แกจัด
เอ็กคอร์สเอ็กคอร์ส เอ็กคอร์สเอ็กคอร์สเอ็กคอร์ส
เออ
เอ็กคอร์สเร็วเข้า C อะไร กดตัว C เพื่อ อะไร
กดตัว C ใช้ stasis ต้องเล็งก่อน
อ๋อ
เราลองกดตัว C ดิ
ไม่อ่ะเปลือง กด S อ๋อนี่ไง
โอเค
ไป นี่ถึงเวลาคาบโดดเรียนแล้ว
ไปโดดเรียนกัน
ใครเป็นครูบอกมาเดี๋ยวนี้มาอะไรสอนไม่เข้าใจ มาอะไรครับอาจารย์มายุรี เซนเซอร์แป๊บ
เออ
อยู่ดีๆก็มีหน้าจอทีวีโผล่มาจากแขนเสื้อ
เออ
อย่างนี้ก็ดีนะแบบเดินไปซื้อของเซเว่นแล้วมีทีวีมาให้ดู
เฮ้ยไม่ได้
นี่ไง ตรงนี้ไงที่เปลี่ยน
เฮ้ยมันเปิดตู้ได้อ่ะมันเปิดตู้ได้อ่ะเก็บแป๊บ
เตอร์ อย่าเพิ่งไปดีกว่าไอ้ฟางตรงนี้ไงที่มัน เปลี่ยนไอ้นี่
มันต้องรอชัตเตอร์หน้ามันต้องรอด้านหน้าหลังตอนนี้ยังไม่ได้
กดแท็บเพื่อดูอะไรอ๋อ
Waiting for partner.
มันคืออะไรเหรอ เห็นคนนั้นไหม ไม่
Have you seen this man?
มาซับเติมให้ตายไปเถอะเอ้า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไมยิงไม่ได้มึงอย่าฆ่าผู้หญิงสิ
เอ้ย
อีนางตัวเมีย
reload แป๊บ
โหลดแป๊บ
แป๊บนึงสำรวจของก่อน
เราม
มีอะไรสำรวจให้หมด
ีการ เอ็กคอร์สเอ็กคอร์สเอ็กคอร์ส ไอ้โดนรถทับตาย
จะ
Shit. The freeway, unmanned transports.
ขี่รถมาล่ะทาง
They don't stop for anything.
คือแบบ
Stasis
รถเรืองแสง
เฮ้อ
แสงสีม่วงเก้ย์แน่ๆเลย
โอ แสงสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
สีฟ้า <laughs> รถเรืองแสงมาปื้มมาตรงนี้นะ อุ๊บ
กดตัว C
เอ้ารถหายเรืองแสงแล้วอะ
recharge stasis แป๊บ เฮ้ยขึ้นก่อนเว้ยขึ้นก่อนไม่ให้ขึ้น
เขาขึ้นมาแล้ว
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นขึ้น
เอาถึงเหรอ ขึ้นดิคุณเรายิงให้อยู่เนี่ย เร็วๆฟัง
ขึ้นแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ทำไมต้องตาย ขึ้นไป
<laughs>
<laughs> คุณลงก็แหละ
เอ้ยลงก่อนลงก่อนลงเอ้ยขึ้นมาก่อนก็ได้ไปเก็บของ ข้างล่างลืมเก็บ มันกดลงยังไงวะ
กด E
อีเปล่าวะ
ตรงนี้มี
โอ้ยดูหลอดเลือดเราดิดูหลอดเลือดเราก่อน
ไหน ดูยังไงอ่ะ
มาตั้งสีมันก็ในหลอดตรงด้านหลังเราอะ
อ๋อข้างหลังนี่คือเลือดใช่ไหม
โอ้ตาย
Your partner die อย่าตายดิ
ไม่ ว้าว plasma cutter กระสุนน้อยกว่าแต่ว่า damage คงจะแรงกว่าแล้วมั้ง
เราใช้ไอ้เนี่ยปืนตุงกลเทียนัท กระทืบอะไรอ่ะ ยิงเหรอ
เช็คว่าตายหรือเปล่า
We need to get to the roof.
มันเปลืองกระสุนรู้ไหมกระทืบมันก็ได้ เอาล็อกเอาไม่ล็อกนี่ โอ้มันยังไม่ตายเออมันจะกระตุก
เฮ้ยกระสุนฟรีกระสุนฟรีตรงนี้กระสุนฟรี
ยัง ฟังกูดิฟัง
เฮ้ยต่อตรงนี้กระสุนฟรี
กูดิฟัง
โอ้ยโอ้เชิต
ไหนตรงไหน
ตรงนี้
นี่ฟัง <laughs> ดูมัน
อะไรวะ
ใส่กระสุน
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย ว่าฟิสิกส์เกมนี้ให้100ไปเลยให้เต็ม100ไปเลย
ร้อยเต็มล้านนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำลายกระจกได้วะ
ใครตบ หน้าสะบัดนะเมื่อกี้
กระทืบเพื่อนได้ปะวะ
ไม่ได้ ทำอะไร
เฮ้ยทำไมเรายังไม่ใส่หมวกวะ
<laughs>
เฮ้ยนายใส่หมวกแล้วโคตรโกงเลยอะ
ตุก กระตุกทุกตัว
อันนี้ก่อนเอานี้ก่อน
อันล็อก ไปเร็ว มันกระตุกกูได้เนี่ยออกไปทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้อน ร้อนร้อนร้อนช่วยด้วยร้อน
หลอนไอ้ศพดินนี่แหละ
โหแล็กดอเกมนี้นี่ฟิสิกส์นี่ให้สมบูรณ์แบบไปเลย
ร้อยเต็มล้าน
This isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
มีกระสุน 3 นัดตรงนี้
You noticed. But why topple the government? Why Earth's government?
อะไร วะมองไม่เห็น
ได้ยา
ยาคือกัญชาใช่ไหม
So you can imagine what they think of you. Have you reached
กัญชาเยียวยาทุกสิ่ง
ไม่ใช่แล้วกระทืบศพ กระทืบ ตัวนี้มัน ไม่ดิ้นเลย ไอ เอา กระทืบไปเดียวแหละ ดิ้นทำไมเนี่ย ยังจะดิ้นอีก ไปปรับฟิสิกส์เป็น high ได้ไหม แป๊บนะ
Aiming Classic นี่คืออะไรวะ
แบบไอ้นี่ได้หรือเปล่า
Center นี่
ลอง
คลาสสิกนี่คือไม่มีเหรอ เฮ้ย what the
อ๋อคลาสสิกนี่คือใช้เลเซอร์เล็งเลย
อ๋อ ไม่เอาดีกว่า เราถนัดอย่างนี้
เปลี่ยนดิ
มีดอทให้ดีนะ
เปลี่ยนดิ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 เซนเซอร์ accept สิ
ไปไหนต่อแล้วนะ
ก็ตามทางมันสิทางนี้มั้ง เอาตัน
อ๋อ ขึ้นลิฟต์
ไหนลิฟต์ รอด้วย เชื่อเรา ในเสียงซอมบี้อ่ะ เข้าไปเถอะเร็วๆ
ขึ้นมาดิ มาดิ
ปะยิง
รออะไรเนี่ย
ยิง <laughs> มันยิงไม่ได้ กดยิงปุ๊บมันเอานี่ลงเลย
เออเจอเออเจอเออเจอ
ออกไป <laughs> นี่แหละสายจุก
เออเจอเออเจอ
สายจุก
เออเจอ เออเจอเออเออเออ
สายจุกตัวจริง
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เล่นอะไร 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 เล่นอะไร
ออกไปออกไป
เล่นอะไรเล่นอะไร
หลบไปน้อง
เออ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 
กิ่งแบบกิ่งกิ่ง
เออ โอ้ยแสบตา
เกมน่ากลัวมันกลายเป็นเกมอะไรวะเนี่ย
เฮ้อโดนยิงตายแป๊บจบเกมเครดิตขึ้น
ตายสองรอบแล้วนะรู้ไหมเนี่ย
This one's still alive. Bring him here.
ไม่ยิงไม่มีชีวิตว่ะ
เอาคนนี้รอดเอาไอ้นายอีกคนไม่รอดเหรอ
มันยังไม่เช็คเลย โอ้ดูมันทำ
ไอ้นายก็มันบอกว่า this one alive แสดงว่าอีกคนไม่รอด
Isaac Clarke.
ฟัก ไอ
Just the man I was looking for.
ไอแซคนิวตัน
<laughs>
เป็นยังไงได้ อาหารหรือยัง
Don't waste your energy. You're going to be dead in about minutes.
อาหา ร ที่แม่สั่งได้หรือยังอ่ะ ไปส่งมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอแซครู้ ไหม
There's something I'd like you to see.
การค้นคว้ามึงอะทำให้เด็กสมัยใหม่อะลำบาก
There. See that?
เห็นไหมเนี่ย
It's a marker test lab.
เด็กเขา ปั่นงานส่งครูอยู่เห็นไหมเนี่
They're everywhere at all the major colonies and outposts.
ย เห็นไหม เป็นเพราะสูตร แรงโน้มถ่วงมึงเห็นไหมเนี่ย
As part of the marker test program, Isaac, you helped me.
กูยอมรับเพื่อน มึงว่า เป็นตายซะเหอะถ้ามึงจะคิดสูตร
And today, you of all people get to watch me set them
อะไรวะ แรง โน้ม ถ่วงของมึงอะ
แนวโน้ม
free. No. No.
ไม่
ไม่เว้ย
ฉันจะคิดต่อไปไม่ต้องมาเถียง
ไม่
Death is only the beginning, Isaac.
แอปเปิล ตกใส่หัวกู
Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
แล้วมึงเกิดที่ไหนแถว ยุโรป แล้วถ้า มีอะไรสักอย่างตกที่หัวนายเมืองไทยล่ะ
Eyes forward, Isaac. Pay attention.
ทุเรียน เห็นไหมเนี่ย โอ้โหเด็กละเอียดศูนย์
โอ้โห แรงโน้มถ่วงมันช่างสุดยอด
Now it's time for you to join the cycle of rebirth.
เห็น นายเห็นครูทำ เด็กอย่างนั้นไหม ไม่มีทางหรอกไอ้ครูเฮงซวยเอาก็ตกเอง สงสัยเราคงดูฟังเล่นจนจบเกมแล้วมั้ง ตื่นสิ
เออ มาฟื้นที่ไหนแล้วนายก็อยู่ด้วยเหรอ
โอเคกูวับได้อ่ะ เติมทูมาปะเนี่ยเปล่า
เออโดนยิง
พ่อมัน GM อย่ารู้
อาหารอยู่ไหน
อาหารข้าน่ะติดตัวมึงเนี่ย
แอดมินช่วยผมด้วย
เอื้อ จับหัวแป๊บ
แอดมินผมตาลาย เฮ้ย
อู้ไม่เป็นซอมบี้นี่หว่า
เฮ้ย
โอ้ขี้
ชิต
นั่นมันขี้ที่ไหน นั่นมันซอมบี้
โอเค
ยิงทิ้งได้ไหม
ยิงยิง
ตายยากตายเย็น
เอ้ยเอ้ย
กดคิวกด
เอ้ยอย่ามาเหนียว
โดนครับจับมึกย่างจับปลาหมึกไปย่าง อ้าว อะไรวะ
มันขึ้นว่าอะไรวะ
เราตายอ่ะ มาช่วยหน่อย
ใช่เหรอ
เออ เราล้ม ช่วยด้วย
มึงกดอะไรวะ
กด E กดตัว Q กดคลิก แล้วก็ยิงอ๋อลืมไปแล้ว ไม่ต้อง reload แป๊บ
เก็บยาแป๊บ กดตัว Q เพิ่มเลือดใช่ไหม
กูไม่ฟังค่าตาลาอยู่นะ
ทำไมวะ
ฟังค่าซอมบี้
เฮ้ย Shoot them to this enemy extra damage reload แป๊บ
นี่มัน ซัน
Press E when status is low.
ซัน วอปปิช ซัน
Press C when status is low.
ฟังแสบตาจังเลย
ไหนวะ
เนี่ย กูมองพระอาทิตย์อยู่
อะไรวะ
ซัน
ไอ้สัส
<laughs> เดี๋ยวเล่นอีกนะ
โอ๊ยโอ๊ยแสบตาตาบอดแป๊บ
โอ้โหตาบอดแล้ว ลืมไป กูใส่หมวกอยู่นี่หว่า
นึงเก็บของก่อนสำรวจก่อน
แต่หมวกเกมนี้มันสู้ทันฟอร์2ไม่ได้ เพราะเกมนี้มันเก่า
แน่นอน
เก่ามาก
เราเก็บเงินซื้อแดนฟอร์2อยู่นะ
เราได้ประมาณ700แล้ว ถ้าเกิดฟังไม่ให้เราซื้อ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ให้เราซื้อ Killing Floor ก็คงจะซื้อได้ ในเดือน มกราเหยียบแบบ
ยังไงจะเอาแดนฟอร์2หรือว่าจะเอาคิวฟอร์ก่อน
ท่านฟอร์2สิ
งั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวเก็บเงินรอซื้อแดนฟอร์2ด้วยกันนั่นแหละ
มันฟิล1อ่ะ ปิงมันเยอะอะมันเยอะซะจนแบบ เข้าเกมก็ยาก
แต่นายก็ยังเฮ้ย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 
เราซื้อ Titanfall 2 เลยดีกว่า
เฮ้ย plasma cutter เวลาเล่นกด W plasma cutter
ฮะ อะไรอ่ะ
plasma cutter เวลาเล่นกด space bar กด space bar
อ๋อ
เป็นไงล่ะ
<laughs>
คิดคุณ
เป็นการค้นพบ
อันนี้กดมั่วๆเอาเลยนะ
เครื่องจักรมันคงด่าแล้วนะ มึงสนุกกันใช่ไหมเนี่ย
จะกดอีกนานไหมเนี่ย
<laughs>
หาของ
เกมนี้ไม่เหมือนกับมอ
เฮ้ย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 
บอร์เดอร์แลนด์
เฮ้ย
Borderlands มันใครเก็บได้ก็หายไปเลยแต่อันนี้มันแบบคนนึงเก็บปั๊บอีกคนนึงก็เก็บได้
มันแชร์กันเนาะ
แต่ปืนนี้กด spacebar แล้ว ไม่มีอะไร ดับปืนดิ จริงปืนนี้ปืนดีเกินนะ แต่พอดีมี skill ทืบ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 
เพิ่มดิเพิ่ม
ตบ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 ตาย
<laughs> เฮ้ยทำไมเท้าไม่ได้ไม่แรงกว่าปืนอีกวะ
อย่างที่เบเดเฟอร์เคยว่าไว้ ส้นตีนไปชักโลก
<laughs>
ไปเร็วไปเร็ว
นี่นายใช้ stasis บ้างป่ะเนี่ย
สติคืออะไร
Stasis อะ
มันคือ
Stasis ไอ้กดตัว C แล้วมันจะ slow อะอันนั้นเขาเรียกว่า stasis
ไม่เคยใช้เลย
ใช้มั่งก็ดีนะ
เราลืม ไปเลยว่ามี กูพูดจริงนะกูลืมไปว่ามี
ยาก็เอาครับ ไปเถอะ
อย่างท่านฟอร์สองยังเคยลืมเลยว่า มีไททันด้วย
ใช่เหรอ
เดินเดินอยู่มีหุ่นยนต์อะไรลงใส่ มันเกมแบบวะ
ร้อนว่ะ
ฟังเวลาฟังเอาปืนไปแนบอะไรแล้วมันเก็บปืนด้วย ฟิสิกส์เกมนี้มันดีมากเลยนะ
ไม่นะ
มันดีจริงๆอ่ะ ศพดิ้น
เฮ้ยนายเคยฆ่าไททันด้วยการแบบว่า deploy ไททันไหม
แบบไปเกาะแล้วก็เอาปืนยิงอะนะ
ไม่ใช่ แต่ว่า
เอา
stand by for hand for แล้วก็ลงมาปุ๊บโดนทับแล้วตัวอื่นพังพอดี
อ๋อบ่อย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  บ่อยอยู่
โอ้ยอย่างนั้นน่ะเจ็บใจสุดละ
แบบ วิ่งอยู่อะไรอ่ะโดนยักษ์
แต่ว่ามัน
Carver, what the hell is going on down there?
ตบหัวตายอ่ะ
ว่าโดนทีมันโอ้โหครั้งเดียวตายอะบึ้มเลยอะ
Fuck. All right, I'm coming in with the Eudora. Find a way out of the city.
ผมว่าถ้าเกิดเล็งไว้ ดีๆอะถ้าเกิดเล็งดีๆมันจะ
How about the trains at Washington Station?
damage อะไรที่ เดทนี่มากเลย
We can ride one out.
แต่มีอย่างหนึ่งที่
And how are we supposed to do that?
น่าเจ็บใจกว่าไท ทัน
Figure it out. I'll see you on the tracks.
ใส่หัว ไอยานของอีกฝั่งหนึ่งจำ
ทำไมวะ
มียานบอดใช่ไหมไอลูก เขา
อืม
เรียกว่ากระสวยใช่ไหม นั่นแหละเจ็บใจกว่าอีก อะไรอ่ะ ไททัน
ไม่ต้องมามุกนะ
มันต้องเล็งใช่ไหมกว่ามันลงมาได้อ่ะ
อ่า
แต่ไอ้นี่มันแบบอยู่ดีมันตกมาใส่หัวโดยที่ไม่มีอะไรบอกเลย เจ็บใจเจ็บใจ
เออไม่ต้องยังอย่าเพิ่งทางนั้นมันทาง objective ไปทางอื่นก่อน
มันดูยังไงว่า
ว้าย
ดาบเป็นพลังอะไร หรือฟังเคยเล่นมาแล้ว
ไม่อ่ะก็กดตัว B ไงแล้วกดตัว B แล้วมันจะนำทางอ่ะ
อ้อลืมไปเลย อันนี้คือ
เออลืมบ่อยยังเลยวะ
การยิงพลังเฮ้ยมันมี
กดอะไรวะ
quest ย่อยด้วยอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
สูตรคิดนี่มันคืออะไรวะเบนช์
ศพดิ้นอีกแล้วอะไรวะ
ไม่ใช่คงยังใช้ไม่ได้หรอกมั้ง
เออปะ
เออต้องทำ objective ก่อนดีกว่าไปเถอะ
กระสุน
เดี๋ยวคงต้องรอภายหลังแล้ว
กระสุนเรามีกี่นัด แบบนะ90 นัด กับอีก45 นัดของคัตเตอร์
เก็บกระสุนให้หมด
ตกใจหมดเลย
เออ
ตกใจหมดรู้ไหม
วะ
อ้าวปืนนี่มันยิงรัวเหรอ
เปลืองกระสุนไปไหนตรงนี้มีเลือดตรงนี้มีเลือด
อันนี้
ตรงนี้มี med pack
มันยิงรัวเหรอ
กดตัว Q เพื่อเติมเลือด
ดูแล้วอันนี้ใช้ เคยใช้อยู่
กด Tab เพื่อดู inventory
โอเคอันนี้เพิ่งเห็น
โอ้ยช่องเก็บของจะเต็มแล้วว่ะ
มันเปลี่ยนยังไง
มีแต่เลือดเลือดเลือดไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
มี ammo clip
ไปเถอะไป
Light speed delicious
เดลิเชียเนี่ย ไม่ใช่แล้ว กระสุนครับ
95 นัด นี่
กระสุนโคตรโคตรโคตร
ฟังดู นี่ฟังเราเจอ
มันมาแล้ว
ดาราด้วยฟัง
reload กันอย่าเพิ่งคุยมันมาเล่นกันก่อน แล้วกด stasis
ติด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 จริงๆใช้ไม่โดน สเตตติด
เอ้
ติด
ย
ติดสเตตติดสเตตติดนี่มันมีหลอดบอก ว่าไอ้โน้ตเนี่ย
มี ไอ้ตรงวงไอ้ตรงครึ่งวงกลมอะไอ้ตรงรูปครึ่งวงกลมของเราอะข้างๆหลอดเลือดอะ
อ๋อ
ตอนนี้ของนายเป็นสีส้มแล้วกดตัว C เพื่อเติม stasis
เข้าใจยากว่ะ
ตอนนี้ยังไม่ เล็งตอนนี้ยังไม่เล็ง
อ๋อชาร์จ นี่ฟัง
แต่ของเรามันชาร์จไม่ได้แล้วอะ
เราเจอดาราด้วยฟั
สงสัย stasis หมด
งนี่ดารา X
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้อง พูด
X cross X cross X cross
ไหนวะ
เนี่ยกด X แล้วมัน cross
เฮ้ยแป๊บนึง
X cross
แป๊บนึง ก็กดผิดตลอดนะ
เรา ได้ feeling ของเกม Fallout 4ด้วย
อะไรนะ
เราได้ feeling ของเกม Fallout 4ด้วย
ทำไมวะ
มันโบราณโบราณ
ใช่
โบราณโบราณ แบบ วันสิ้นโลกเนี่ย โดยที่มี ตัวอะไรไม่รู้มาบุก ตรงนี้มีโอ้ยไม่
อะไรวะอะไรวะอะไรวะเกิดอะไรขึ้น กำลังทิ้งของเลย
<laughs> จะมาดูโปสเตอร์หนังเจอตัวอะไรไม่รู้
เออมันมาแล้วเย้
ตัวอะไร ฟังหายไปไหนอ๋ออยู่นี่
Stasis
เตติด ฟิสิกส์เกมนี้โคตรดีเลย
ว้าว shit
กระทืบ มันยังไม่ตายเราเลยเห็นไหม บอกแล้ว
ฮะไม่ได้กินผมหรอก อ่ะขึ้นลิฟต์มา
รำคาญศพดิ้นนะเนี่ย
ขึ้นลิฟต์อีกแล้ว
โคตรน่าขยะแขยง ออกไปดิสเตติด ขึ้นไง
โอ้ทำไมลิฟต์เร็วจังวะ
Washington Station, where the fuck are the trains?
ชั้นเดียวมั้ง
I don't know.
ถอดหน้ากากทำไมเนี่ย
Wait. Come on, give me a hand.
What? What for?
This is a train yard. We can get one of these spare trains working again.
ไม่ต้องเลย
เฮ้ยตู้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 
Look around for the engine.
อย่ามามือเรา อย่ามามือเราออกไป กด F
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
กด F เพื่อแก๊ป จับฟังเหรอ
อะไรวะกด F อะไรวะ
กด F เพื่อแก๊ป แก๊ปใช่ถุงป่ะถุงกับแก๊ป
Aim and press F to grab kinesis enable object อ๋อ
มันคืออะไรอ่ะ
เหมือน เป็น ก็อย่างนี้ไง โอ้ยนาย drop อย่าเพิ่งนี่ก็อย่างนี้ไง อันนึงนะเรา drop อันนี้
ดรอปอะไร
อย่าเพิ่งเก็บนะ พอเรา drop เลิกก็แล้วก็นี่ไงแล้วก็
อ๋อหมายถึงการ เก็บของระยะไกลอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าเออฮะใช่
แล้วไอ้นี่คืออะไร
อ๋อก็เลื่อนไง
ต้องทำไง มันคืออะไร อ๋อ
อ๋อต้องหันแล้วต้องสะบัดหน้า
ไอ้ ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น อย่างเงี้ยเหรอ ยังไงต่อ แต่ว่าต้องฝั่ง ไปฝั่งนู้น ไป อ้าวฝั่งนี้ไม่มีอ่ะ หรือว่ามันให้เราลาก ฟังทำไงอ่ะ
ก็สะบัดหน้าสะบัดไปให้เลื่อนสุดเมาส์เลยอะ
สะบัด สะบัดขึ้นเลย
สะบัดซ้ายขวาสะบัดซ้ายขวา
โอเคเดี๋ยว
นายลองทำดูดิ
มันดึงมาถ้าเกิดเราสะบัด
ก็ใช่ไง
นี่ไงสองอัน โง่จน
เป็นไงล่ะจีเนียจีเนีย
puzzle โง่ๆทำอะไร เราสองคนไม่ได้หรอก แต่ถ้าการขับรถเนี่ย
แป๊บนึงนะขอ ดูฟังก่อนร้อน
All right, Norton. The train's hooked up and ready to head out the south gate. You can't miss it. It'll be the only thing moving.
All right, understood. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup. This is going to be tricky.
<laughs> ที่ฟังดู ฟัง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 ไม่ดิฟัง มาด้วย ไอ้ตัวนี้ยังดีกว่าซอมบี้เลย ช่วยด้วยโดนยิง
โอเคมาแล้ว
แล้วระบบการยิงเกมนี้ไม่ดีเลย
เออไม่ค่อยยิง มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอ
นี่ฟังดูฟังลองหันมุมกล้องแล้วก็เอามืออะไรเงี้ย
ยังไงวะ
อย่างเงี้ยดูนะ แบบอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นการชักคู่
ยังไงวะทำไม่เป็นวะ
ชักคู่ชักคู่รู้จักปะ
ทำยังไงวะ
<laughs> แบบหันแบบกดเมาส์เลื่อนเมาส์ลงขึ้นลงขึ้นลงแบบเร็วอะ
ยังไงวะ
เอา
ไม่เห็นเอาช่างมันเถอะ
ลูกกิ้งเมาส์
ไร้สาระทำไม่ก็ทำก็ไม่ได้
ลูกกิ้งเมาส์ขึ้นลงแบบรัวๆอะ เออแล้วก็ <laughs>
เออเจอเออเออเออ
แบบ
สไตล์ใหม่การเดินแบบสไตล์ใหม่
<laughs> ทางไหนทางนี้เหรอ
ขึ้นรถไฟแบบว่า น่ะ
ฉลาด ยังดีกว่า
ที่เนี่ย
ยังดีกว่าเราที่มา
Carver, can you tell me anything about Ellie's disappearance?
Right now?
ติกูชื่อคาร์เวอร์เนี่ย
Where was she last seen? Is there a chance she's alive?
คาเวิร์ดเปล่าคาเวิร์ดไอ้ขี้ ขา
We were at the Keyhole station. She shocked out to some secret coordinates she'd found, and
สปินมาเฮด ไล่เหลาไล่เรา
then we lost contact. Man, she's got grit.
ไล่เรา
I imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet.
เอ้ย เมาส์แพดนายยาวเปล่า วะ
ก็ไอ้นี่อยู่อะ ฟังน้องดิ ซูม
เป็นมาเอไล่ดาวไล่ดาว
ไล่เราไล่เรา
เออ เออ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 
ถ้าเกิด
ไหนเราขึ้นลงขึ้นลงที่ขึ้นลงอ่ะ
ไอแซคหรือคาเวอร์มันมีพลังนะมันคง
เออเออ
มันคงเตะตีนออกมาจากหน้าจอแล้วก็ <laughs> ระบบยิงเกมนี้ไม่ค่อยชินระบบภาพเกมนี้ก็ไม่ค่อยชิน
ดูดิดูดิดูดิ
ทำอะไรอ่ะ
ดูเราดิ
กลัวตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนปืนพร้อมด้วย
แล้วก็กดเมาส์แล้วก็กดเมาส์ลูกยิงไปเรื่อยๆอ่ะ
<laughs> ทายากทายาก
เออพอละเล่นอะไรเนี่ย
พอเหอะไป
โอ้เชิต
เอ็กกูเอ็กทอสเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มันจะ action เกินไปอ่ะ ขึ้นไงวะเนี่ย
Which ship is the Eudora?
กดตัว E ไง
Bigger one that just flew over your head.
ไม่ชินกับบันได ขึ้นไป ทางนี้ก็ได้ปะ <laughs>
ไม่รู้ขึ้นแล้วไปแล้วเพื่อนโชคดี
เปิดไปกดไอ้นี่อีกแล้วสปา
Ah, shit, lost the main battery. Isaac, get your ass up here.
ขี้ โดดดิไป ทำไมโดดลงไม่ได้เหรอแบบ มาขึ้นเบย์
ไม่ได้หรอกต้องเข้าใจเกมเก่า
แบบด้านฟอร์สองอ่ะแบบโดดลงมาจากชั้น10แล้วก็ไม่โดน damage อ่ะ
อันนั้นชุดเกราะมันแข็งเปล่า
It's now or never, Isaac. Come on.
ชุดเกราะหลักมัน บนหัวมีอะไรด้วย
ไปวิ่ง
วิ่งไม่ได้
ก็กดกิ้งไม่ได้
อ้าวแล้วเราอ่ะ
อ้าวนายไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> สงสัยขึ้นไปแล้ว
เอาต่อ
ขึ้นไปแล้ว
เข้าก่อนช่วยด้วย
จับดิ
อย่าปล่อยนะ
จับมือฉันไว้
ปล่อย
กด F รัวๆเลยไม่ลืมเห็นกด F รัวๆ
Captain, I've got it! Take us out of here now!
เราได้แล้วไปกินข้าวกัน
แคปชั่น โอ้โหรอเวลานี้มานานเวลาที่จะกินข้าวโดนสั่งไปซื้อข้าวแล้วก็ไม่ซื้อมาสักที
โอ้ข้าวเนี่ยข้าวนี่คุณข้าวถึงต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> เพราะข้าว